โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานอุโบสถ และงานประจำปี ณ วัดหนองกลางดงบุญญาราม หมู่ 9 ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา กำหนดงานระหว่างวันที่ 27-28 กุมภาพันธ์ และ 1 มีนาคม 2558 3 วัน 3 คืน วันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลา 15:39 น.มหาฤกษ์มงคลเปิดงานประจำปี วันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคม เวลา 9:09 น.พิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ มณฑลพิธีสถานที่เททองหล่อพระ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา 15:39 น.ทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เวลา 16:59 น.ประกอบพิธีเททอง พุทธาเทวาภิเษก เวลา 17:59 น.ประกอบพิธีสืบชะตา สวดนพเคราะห์แบบต้นฉบับ เวลา 17:59 น.ประกอบพิธีสืบชะตา สวดนพเคราะห์แบบต้นตำรับล้านนา สะเดาะเคราะห์เสริมดวง เสริมบารมีแก้ปีชง โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากภาคเหนือ และร่วมกันปล่อยโคมไฟ ภายในงาน ร่วมรุ้นรางวัลใหญ่กับไหทองการกุศลของรางวัลมากมาย ชมลิเกดังขวัญใจแม่ยก พร้อมชมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง กรรมการตัดสิน ดนตรีสด พิธีกรจากรายการชุมทางเสียงทอง พร้อมกับศิลปินรับเชิญ เสรีรุ่งสว่าง และนักร้องนักแหล่เพลงขำ บุญฉ่ำยิ้มแฉ่ง ประธานเจ้าภาพหลักพระประธาน ครอบครัวคุณแม่สลับทับขัน คุณสมชายทับขัน คุณชาตรี คุณสมศรีผาวันดี คุณประหยัด คุณชูศรีอัดกลับ ผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันภัย ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 085 650 4713 086 111 4212 พระอาจารย์ชยพัฒน์เจ้าสำนักได้ทุกวัน